สำหรับห้องนี้นะคะ เป็น one bedroom ขนาด สามสิบ ตารางเมตรค่ะ โดยที่ห้องนี้นะคะ จะมีการแบ่งโซนอย่างชัดเจน โดยการใช้ประตูกั้นห้อง แทนการใช้ประตูบานเลื่อนกระจกใสเหมือนห้องที่แล้วนั่นเองค่ะ โดยการแบ่งโซนของห้องนี้นะคะ จะมีข้อดีคือจะทำให้ห้องเนี่ยเป็นระเบียบและโซนเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ชอบทำอาหารหรืออยากผันตัวเป็นเชฟนะคะ เราขอนำเสนอส่วนสำคัญของที่นี่ ซึ่งก็คือห้องครัวนั่นเองค่ะ เพราะชุดครัวของที่นี่นะคะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เป็นชุดครัวพรีเมียมจากเลอครัวของ Grand Home ที่เข้ามาตกแต่งโครงการให้เป็นโครงการแรกค่ะ ทำอาหารฟินๆ ไร้กังวลเรื่องกลิ่นไปเลยนะคะ ยิ่งเห็นการตกแต่งแบบ cozy style แบบนี้แล้วก็ยิ่งหลงรักนะคะ นอกจากห้องจะกว้าง พื้นที่เก็บของจะเยอะแล้วเนี่ย ยังมีตู้เสื้อผ้า built-in และโต๊ะอเนกประสงค์อีกค่ะ นี่แหละค่ะ ความพิเศษที่เรานำมาเสนอในวันนี้ Cocoon Rama ไนน์ เตรียมกระเป๋าแล้วเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ